ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูรับรองเลิศรู้ว่านางสาวไทยหน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่
เฮ้ย
หน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่
อาจจะทำตอนไอ
เยอะ
อาจิ้มใส่ไปนิดนึง เฮ้ย มารอเพื่อนนะสิเพื่อนเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้เพื่อน
แย่งกันปลอมตัวเห็นกันแล้วจะๆมาได้มาได้โอ้โห
เป็นไงมั่งมึง
อึดอัด
อึดอัดเรื่องอะไรล่ะ
ไม่ใช่ตัวเอ๊ะ มึงใคร
อ่ะกูเองมาด้วยกันมึงจำกูไม่ได้เหรอ
ใครเนี่ย
กูไง
เออใครอะกูไงกูไม่รู้จักกูไง
จินนี่
เจนนี่
นั่งไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนหน้ากูเป็นงี้เลยเนี่ย
เจนนี่
เออ
โอ้โห มีตะเกียงด้วย
ไม่มีกูไม่ได้พกมา
เอ้ยมึง
เป็นไงมั่ง
มึงเคยเห็นทางขรุขระไหม
ทางคุขะยังไงล่ะ
รูปร่างมันเหมือนทางขรุขระ
อีบ้าก็มึงบอกให้กูปลอมตัวกูก็ปลอมตัวมานี่ไง
เออเอา นี่แล้วทำไมใครอ่ะเป็นคนออกความคิดเห็นให้เรามาแต่งตัวเป็นกะหรี่บ้าม้าอย่างเงี้ยครับ
อีช่อ
ไอ้ช่อเนี่ยนะ
อีช่อเป็นคนออกความคิดเห็น
แล้วทำไมมันถึงไม่เราบอกไอ้
เสียงกูเป็นอะไร
พบกับพระเอกเสียงอ้อนนกกิติกรชัยโย รับบทเป็นมันชอบเลยกับพระเอกน้องมิ้นจอมปลอมตัวเฮ้ย
ตั้งแต่เป็นสาวเพ็ญกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีเมื่อคืนฝันดีนาตกเหมือนฝันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี เสียบตัวตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่เสียดายจัง เสียดายจัง
กระเทยแก่
ทะลึ่ง
เพื่อนนะ
กับเพื่อนกัน ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดีผู้ชายอะไรน่ายีกระซีกระซิกน่ารักน่าตี
โอ้ยมัน
เย็น ทำสนอมากมีคิดว่าฝันอยู่ว่างฟางถ้าถูกรวนรามก็จะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอะปุบปับปุบตับเขาจับเขาจี้ ตกใจตื่นมาสินี่ แม่เสียดายจัง เสียดายจัง เจ้า
เอามันเลย ขอไฟดิสโก้ด้วย ไอ้นัท ไฟดิสโก้หน่อยไหม ขอมันเลย มันหน่อย
มึงเอาไง
ไอ้หาเลี้ยงแมวด้วยไงน่ะ แล้วกูเห็นหัวแมวป่ะ
ไม่ใช่แมว
อ๋อจมูกหนู
โอ้โหยอลังการงานสร้างมากเลยอ่ะ
มึงขยันตีเหลือเกินไอ้นี่ก็ยุ่งอยู่นั่น หาย
อย่างมึงอ่ะกูโอเคกูจำได้
เออ
อีนี่เป็นใครอ่ะ
มึงเนี่ยพอปลอมตัวแล้วหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลยมึงใครเนี่ย
ขยันตีเหลือเกินทำไมดีดมาไง
ดีดมึงดีดคุณป้ามาสิ
เดี๋ยวแล้วมึงใครเนี่ยอีตัวเนี้ยเนี่ย กูสองคนจำมันได้ไอ้ช่วยไอ้หงายกูมากับไอ้ช่อ แล้วมีอีช่อทำไมแต่งผู้หญิงแล้วทำไมเขาหน้าแก่ขนาดนั้นล่ะ
หน้าหวานแห
หน้าหวานแท้ มาหาปลาแล้วไงมึงอ่ะ
หาปลาเซ่
เดี๋ยวให้ช่อทำมาหากินก่อน
นี่
ไอ้นั่นหน้าเหมือนตัวการ์ตูนเลย
เนี่ยมันเป็นแผนการของฉัน
เออ
เข้าใจป่ะเออเราอยากจะได้ลูกเสือแล้วก็ต้องเข้าเสือ
แผนการ ใครอยากได้ลูกเสือ
พวกเราเนี่ย
เราไม่ได้อยากได้ลูกเสือเรามาหาพ่อปู่มินทรา
เออนั่นแหละ
นี่
เอามือก่อนเอาพักก่อน
มันเป็นคำเปรียบเทียบนี่เป็นแผนการของฉัน
ไอ้นั่น เนี่ยมึงนั่งให้มันดีเถอะวะ
แล้วกูนั่งไม่เรียบร้อยตรงไหนละอีเวน
ไอ้ห่านึกว่าคนแอบถ่าย
นี่ ไอชุดอะกูยังพอโอเคอยู่เขาพอยืมกันได้กางเกงในนี่ใครเขาให้มึงยืมวะเนี่ยฮะ
ไม่ได้ยืม
เอาไปเอาใครมา
เอากลับมาจากเกาหลี
อ๋อของมึงอะเหรอ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมจะต้องให้เรามาแต่งตัวแบบนี้ด้วย
เอานี่เข้าเมืองพ่อปู่มินทาเนี่ยถ้าแต่งตัวเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจับได้แน่นอนเลย
เอา
จริงดิ
เข้าเมืองยาก
อ๋อก็เลยแต่งตัวผู้หญิง
แต่งตัวผู้หญิงนี่แหละง่าย
ตอนนี้มึงแต่งตัวเป็นผู้หญิงเหรอแล้วมึงพกอะไรมาดีช่อ
เฮ้ยเอามาให้กูใส่
มึงจะดึงออกหาป้ามึงเหรอ
อะไรของมึงนี่ช่อ
อันนี้ใส่แล้วเอาไปมัดกับไส้เปล่าวะ
เฮ้ยอันนี้เป็นอุปกรณ์ฆาตกรรม เผื่อใครยิกยักเราได้รัดคอมันไง
อ๋อ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถุงเท้าด้วยเนี่ย
นมปลอมอีนี่ กูไม่มีทุนซื้อซิลิโคนหรอมึงอะฮะ
บ้ามึงจะปลอมไปขนาดนั้นล่ะ
อ๋อ
แล้วเราจะเอาไงเนี่ยเรามาถึงที่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึ
อะไร
งไปทำแต่หน้ามาจริงๆเหรอ
กูไปเกาหลีกูไปทำแต่จมูกกับหน้ามาอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่น
เหรอ
อืม
ไม่ได้ไปเสริมอะไรมาใช่ปะ
มึงมองหน้ากูสิคุยกับกูอ่ะ กูก็เสริมจมูกมาใหม่ไง
อ๋อแล้วทำไมจะต้องให้เรามาแต่งตัวเป็นผู้หญิง
เออ
แล้วมันสำคัญยังไงอ่ะ
สำคัญยังไงเหรอ
คือเราจะแทรกซึมเข้าไป
แต่ถูกต้องความเป็นผู้หญิงเนี่ยนะมันจะทำให้ทุกคนไม่สงสัยในตัวพวกเราไง
จริงไหมเนี่ย
อ๋อ
ใช่
แล้วใครจะเชื่อไหมว่ากูเป็นผู้หญิงเนี่ยฮะ
เหรอ เขาเชื่ออย่างน้อยชุดสีของมึงเนี่ยมันเชื่ออยู่แล้วแหละ
และที่นี่ที่ไหนเนี่ยเธอ
เฮ้ยเราเปลี่ยนชื่อก่อนดิ
ชื่อ
เฮ้ยลืมนึกเลย
มึงชื่ออะไรกูชื่อเจนนี่
เจนนี่เหรอ
ใช่
เออได้อยู่มึงอ่ะ กูก่อน <laughs> เออกูชื่อ คำดวงแล้วกัน คำดวง
เฮ้ยกูชื่อคล้องกับมึงเลย
ชื่ออะไร
ควงดำ
ตากแดดมากเลยสิมันเลยดำมาเนอะ
เขาจะได้ไม่สงสัย
เฮ้ยนี่ไง อ๋อ
นี่น่าจะเป็นในเมืองหลวงของเนี่ยแผ่นดินของพ่อปู่มินทาแล้วแหละ
แผ่นดินอะไรล่ะที่เนี่ย
ทำไม เอ้าก็เนี่ยอุทยานไง
พงสารวิน
ใช่
เรามาถึงแล้วเหรอ
ก็นี่ไงหน้าเมืองนะไม่เห็นนะดูดอกไม้เต็มเลยนะเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเธอมีคนมาหลบกันเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ ฉันให้มาเดินเก็บดอกไม้ที่อุทยานหลวงนะ ไม่ใช่มาเดินห้างโลตัสบิ๊กซี ถ้าเกิดใครอู้งานแล้วก็ ฉันจะไปฟ้องพ่อปู่มินทรากับองค์หญิงทิราวันยะ
แหมฟ้องเก่งจังคิดว่าฉันอยากจะเดินช้าเหรอ
ทำไม
ที่ฉันช้าเนี่ยเพราะเรายี่อ้วนนี่แหละ
อ้าว แล้วทำไมจะโทษฉันคนเดียวล่ะ อยากให้เดินไวใช่ไหมเดินตามมาเลย เห็นไหมล่ะ ไม่รอเลย โอ้โห ห่วงอะไรก็ไม่รู้
ทางว่าเลิกว่าล่าอีอะไรซะยังเดินชนกู
แสดงว่ามึงเนียนจัดเลย
ไม่รู้สิ
เฮ้ย ผู้หญิงทั้งสามคนเมื่อกี้เนี่ยถ้าฉันมองไม่ผิดเลยนะ จะต้องเป็นนางสนมที่อยู่ในเมืองนี้แน่ๆเลย
ทำไม เออ
เฮ้ย
เอาไงดี
เอาไง
แกไปตีสนิทพวกมันเลย
ตีสนิทนะ
เออ
ได้เลย